สวัสดีค่ะ มาเถอะมัณจะรีวิววันนี้ มัณจะรีวิวการติดฟิล์มรถค่ะ เป็นรถของมัณเองนะคะ วันนี้มัณพารถมา เปลี่ยนแว่นใหม่นะคะ เนื่องจากฟิล์มเก่านั้นหมดสภาพไปแล้วค่ะ เราเลือกฟิล์มในการติดโดย ให้มืดนอก สว่างในนะคะ หมายความว่าคนข้างนอกเนี่ยจะมองเราไม่เห็นนะคะ แต่เวลาเราขับขี่อะค่ะ เราก็จะมองเห็นทัศนวิสัยข้างนอกดีค่ะ โดยราคาที่ช่างเขาตีราคาให้กับรถของมันนะคะ ก็คือมีทั้งค่าลอกฟิล์มหรืออะไรเบ็ดเสร็จเลยค่ะ ทุกอย่างทุกประการเลยค่ะ อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ราคา 4,500 บาทค่ะ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าค่ะ มาทีแรกเนี่ยก็จะมี พนักงานหลายคนค่ะมาช่วยกันทำเลยนะคะ ก็คือเขาจะต้องลอกฟิล์มเก่าออกก่อนค่ะ ฟิล์มที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ย ซึ่งก็จะเป็น 2 ชั้นนะคะ ชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นแผ่นฟิล์มใสๆค่ะ ส่วนชั้นที่ 2 ก็จะเป็นกาวค่ะ เขาก็ต้องทำความสะอาดกระจกเนี่ยให้สะอาดที่สุดนะคะ นี่เราลองไปดูใกล้ๆ เขาก็ค่อยๆแกะค่อยๆแกะไปอะค่ะ ทำให้กระจกเนี่ยใสเลยค่ะ สว่างเหมือนกับเรายังไม่เคยติดฟิล์มมาก่อนเลย เขาต้องทำให้มันสะอาดที่สุดนะคะเนี่ยค่ะน้องเขาก็จะ ไล่ทำไปทีละบานนะคะสำหรับร้านนี้นะคะ ก็มีพนักงานมาทำเนี่ยที่รถเนี่ย ประมาณ 4-5 คนนะคะ เป็นรถ SUV นะคะ จะต้องลอกให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่มีเศษกาวหรืออะไรติดที่กระจกเลยนะคะทำให้สะอาดที่สุดนะคะ โดยที่น้องๆพนักงานเนี่ยเขาก็จะต้องทำด้วยความ ละเอียดค่ะ ทุกบานเลยค่ะ ซึ่งรถของมันเนี่ยก็จะมีบานหน้าบานหลัง แล้วก็หน้าต่าง4แล้วก็ ช่องเล็กๆปีกนกข้างหลังอีก2นะคะทั้งหมด8ช่องนะคะ จากนั้นก็จะมีการวัดค่ะวัดกระจกของแต่ละบานนะคะ เพื่อไปตัดฟิล์มค่ะ เพราะว่าฟิล์มที่เราเลือกเนี่ยเป็นฟิล์มceramicนะคะ ลืมบอกยี่ห้อไป เรียกว่าเป็นแบรนด์ของ CTX นะคะ เป็นรุ่น USA นะคะ มันติดโซนหน้าเนี่ยค่ะ กระจกหน้านะคะ แล้วก็ประตูซ้ายขวาหน้าเนี่ย60นะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยประตูหลังแล้วก็ ปีกนกแล้วก็ด้านหลังเนี่ย ติดที่80นะคะ เพราะว่าถามช่างแล้วช่างบอกว่า60เนี่ยมองแบบเคลียร์อยู่นะคะ ใช้ได้อยู่ ตอนนี้ก็คือวัดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มการติดกันบ้างแล้วค่ะ สำหรับกระจกหน้านะคะเขาก็จะเอามาปิดข้างหน้าก่อนค่ะ เพื่อ จะมีการเป่าร้อนนะคะ กรีดให้พอดีก่อนแล้วก็เป่าร้อนเพื่อให้ มีความโค้งของกระจกเนี่ยเท่ากับด้านในนะคะ โดยช่างก็จะทำด้วยความชำนาญค่ะ แล้วก็ทำประมาณสัก 2-3 คนนะคะ ในส่วนของกระจกหน้านะคะเขาก็จะค่อยๆไล่อากาศนะคะทำให้แผ่นฟิล์มมีความโค้งงอเนียนที่สุดเลยค่ะ เพราะ จะนำไปใส่ด้านในนะคะ ซึ่งจะได้พอดีกับกระจกด้านในนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังจะไล่อากาศด้วย แล้วก็ปรับความงอความโค้งอะไรให้มันพอดีกับด้านในนะคะ จะเป็นเครื่องเป่าร้อนนะ เพราะว่าเขาก็จะค่อยๆไล่อากาศไป แล้วก็เอามือใส่ถุงมือลูบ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 ไปอย่างเงี้ยค่ะ ฟิล์มน่ะก็จะ โค้งงอตามที่น้องเขาลูบที่หน้ากระจกเลยค่ะ มันก็จะแนบไปอย่างสวยเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ก็ทำละเอียดมากค่ะ ทุกมุมเลย จนมันแนบสนิท ไปเลยอะค่ะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะนำไปติดด้านในนะคะ ซึ่งทำความสะอาดกระจกเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง ติดฟิล์มบานหน้าอยู่นะคะ ติดข้างในค่ะ เขาก็จะมีสเปรย์อะค่ะพ่นพ่นพ่นแล้วก็ นำฟิล์มเนี่ยติดไปแล้วก็ค่อยๆไล่อากาศออกนะคะ ด้วย เครื่องมือที่รีดให้อากาศออกมาได้นะคะ ใช้เวลาทั้งหมดในการติดฟิล์มครั้งนี้นะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ โดยมีทีมช่างประมาณ 5 คนนะคะ ก็จะได้ผลงานออกมา เรามาลองวิ่งรถบนถนนในเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ วันนี้ก็ อากาศข้างนอกก็เย็นๆนิดนึง ฟ้าก็มีแสงของดวงอาทิตย์อยู่บ้างนะคะ ความเคลียร์ก็ประมาณนี้เลยค่ะ นี่มันไม่ได้ปรับกล้องอะไรนะคะ ก็ใช้กล้องมือถือ แต่อาจจะมีค่าแสง เพิ่มนิดนึง เนื่องจากกล้องมือถือเขาจะปรับอัตโนมัตินะคะ ก็ถือว่าเคลียร์ค่ะ อันนี้ด้านหน้าคือ 60% นะคะ ก็มองเห็นชัดอยู่ค่ะ เคลียร์โล่งอยู่ อันนี้ลองวิ่งตอนประมาณ 2 ทุ่มค่ะ นะคะ ไฟถนนต่างจังหวัดนะคะ ก็จะมีไฟทางประมาณนี้ เป็นถนน ทั่วไปนะคะ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางในการตัดสินใจในการเลือกฟิล์มรถ ceramic นะคะ โดยที่มันใช้เป็นฟิล์มของแบรนด์ CTX นะคะ รุ่น USA นะคะ แล้วก็ติดหน้า 60 นะคะ โซนหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ย 80 ค่ะ